รอเข้าโรงพยาบาลค่ะ นะคะติดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวนะ โอเค
ขับรถเข้าไปในโรงพยาบาลนะคะเลี้ยวซ้ายค่ะเดี๋ยวเราหาที่จอดรถด้านหลังโรงพยาบาลนะคะ ทางเดินเข้าสู่ตัวอาคารอำนวยการและก็ตึกผู้ป่วยนอกนะคะ เข้ามาด้านในแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คนะคะว่าที่เราไปจะอยู่ชั้นไหน ได้ข้อมูลแล้วค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 6 ค่ะ คลินิกประคับประคองจะอยู่บริเวณเดียวกับคลินิกแพทย์แผนไทยจีนแล้วก็คลินิกกัญชาทางการแพทย์นะคะเพื่อนๆ วันนี้ได้รับการดูแลจากบุคลากรทุกท่านเป็นอย่างดีค่ะประทับใจมากๆ เสร็จธุระให้คุณแม่แล้วนะคะก็ลงมาหาอะไรทานข้างล่างค่ะมีไก่ย่าง5ดาวฮาลาลด้วยนะคะเพื่อนๆ
มีศูนย์อาหารด้วยนะคะ
มีศูนย์อาหารของโรงพยาบาลอยู่ใกล้กันค่ะ เดินเลยออกไปทางด้านหลังนะคะในส่วนระเบียงทางเดินที่เชื่อมไปต่อกับตึกอุบัติเหตุนะคะแล้วก็ร้านค้าทางด้านซ้ายมือด้านหลังนะคะตรงนี้นะคะจะมีร้านสหกรณ์ของโรงพยาบาลอยู่ค่ะ
ร้านค้าสหกรณ์ สหกรณ์
ขอเข้าไปดูนิดนึงนะคะ
อ๋อนี่เป็นร้านสหกรณ์ที่
ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลนะคะตกแต่งสวยงามมาก
ร้านสหกรณ์ก็ไปเยี่ยมนะคะ
เลี้ยวขวาจากร้านสหกรณ์นะคะก็จะเป็นอาคารอุบัติเหตุนะคะแล้วก็เดินออกมาทางด้านนอกค่ะเพื่อนๆตรงนี้จะเป็นถนนราชดำเนินนะคะ อาคารผู้ป่วยนอกจะเห็นโดดเด่นอยู่ท่ามกลางแสงแดดของตอนเที่ยงวันค่ะเพื่อนๆ โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชค่ะ